คุณธรรมอยู่ที่ใจ จริยธรรมอยู่ที่การกระทำ ขอน้อมนำพระคติธรรม ในเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ประทานเมื่อ 22 ตุลาคม 2563 ที่ทรงอธิบายความหมายของคนดีมีคุณธรรมไว้อย่างชัดเจนและลึกซึ้ง ใจความสำคัญ คือ คุณธรรม ภายใน คือคุณสมบัติในใจ เป็นตัวกำหนดให้เรารู้ผิดชอบชั่วดี ตัดสินใจเลือกทำในสิ่งที่ถูก จริยธรรม ภายนอก คือสิ่งที่แสดงออกมาทางกายและวาจา เพื่อให้คนอื่นรับรู้ วิธีสังเกตคนดี ให้ดูที่พฤติกรรม หากการกระทำและคำพูดของเขา ไม่เบียดเบียน ไม่ก่อความเดือดร้อน ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น นั่นคือเครื่องหมายของผู้มีคุณธรรม ขอให้ทุกท่านน้อมนำหลักธรรมนี้ไปใช้ในการดำเนินชีวิต และการคบหาสมาคมกับผู้คนนะคะ น้อมรับพระคติธรรม พิมพ์ สาธุ เพื่อเป็นความสิริมงคล ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ ให้กับทุกท่านนะคะ BrighterDay พลังใจดีๆ ที่ส่งถึงคุณทุกวัน